ป้าดูท่านผู้ชม ตึกใหญ่ตึกสูงท่านผู้ชมเลย สวยงามขนาด โอ้ท่านผู้ชมเลย โอ้โห ตึกใหญ่โตมโหฬารยานนี่ท่านผู้ชมเอ้ย คุณนะ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม คุณนะโอ้ท่านผู้ชม ตกแต่งสวยงามจริงๆท่านผู้ชมเหมย โอ้โหยานนี่ท่านผู้ชมสวย สวยงามมากท่านผู้ชม ต้องมาอยู่เขตปทุมวันท่านผู้ชม ซอยมหาเหล็กหลวงหนึ่งท่านผู้ชม โอ้โหสวยงามจริงๆท่านผู้ชมเลย คุณนะ โอ้โห คุณ โอ้ท่านผู้ชมเลย อ๋อ บ่น่าเชื่อท่านผู้ชมบ่ท่องบ่เคยมาจักเทื่อครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกท่านผู้ชม โอ้โห เข้ามาด้านในร่มรื่นขนาดท่านผู้ชม แต่ว่าถนนเส้นนี้ มันจะไปทะลุใส่ท่านผู้ชมมาท่องก็ย่างมาแบบ ตามภาษาท่านผู้ชม ว่ามันจะไปฮอดใส่ไปทะลุใส่ก็บ่ฮู้คือกันท่านผู้ชม มันเป็นถนนก็ย่างไปเรื่อยๆท่านผู้ชมไป บรรยากาศมันดี หลังจากฝนตก ฝนมันเซาฝนมันเอื้อนแล้วท่านผู้ชม โรงแรม มอนันตาสยามท่านผู้ชม โอ้โห ยานนี่ สวยงามจริงๆท่านผู้ชม คุณนะ โอ้โหท่านผู้ชมเลย สุดยอด มาท่องกับบ่ฮู้อีโนอีเนหยังเด้อท่านผู้ชมเห็นมันสวยมันงามเห็นถนน อ่า คนหลายๆ ก็ลองเดินมาตามภาษาว่ามันสิไปทะลุฮอดไสท่านผู้ชม อ๋อโธ่ มาเที่ยวชมเบิ่งถนน หนทาง กรุงเทพเมืองใหญ่นะท่านผู้ชม อ๋อโธ่ คุณนะท่านผู้ชมโอ้ตึก นี่บ่ทองยางมาฮอดอ่า สถานี บี ที เอส ราชดำริท่านผู้ชม อ่าโธ่ มาท่องบจักสิบรรยายท่านผู้ชมให้บรรให้บรรยากาศมันบรรยายนะท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอ้ หรูหราอลังการมากๆท่านผู้ชมเลย คนนะ อ๋อโธ่ มีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงท่านผู้ชมเลยสวยงาม โอ้โห มองนี่ก็จะเป็นอ่าสถานี บี ที เอส ยอดจริงๆท่านผู้ชม โอ้ ว้าวท่านผู้ชมเลย สวยงามมากๆท่านผู้ชม ตึก โอ้โห อ๋ออยู่ด้านนู้น โอ้สวยงามจริงๆท่านผู้ชม สวยงามมาก พี่ก็ตามหน่อยเขาทางเข้าสวนเข้าตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
สวนสวนอ่าราชดำริ ทางเข้าเข้าตรงไหนฮะ ด้านโน้นเหรอ
นี่สวนป๊อปครับ
ต้นฟ้าเหรอ
สวนชาติดำริทางนู้น
โอ้ครับผมขอบคุณครับพี่ ดูด้านซ้ายหรือขวา
ตรงไปเรื่อยๆครับ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ ไปท่านผู้ชม โอ้อันนี้เป็นจักรยานนะท่านผู้ชม จักรยาน โอ้นี่ท่านผู้ชม เป็นสีเดียวกันเลยท่านผู้ชมจักรยานสแกน นี่ ป๊าบ เป็นจักรยานแบบอัตโนมัตินะท่านผู้ชมนี่ สมาชิก การใช้งานต้องสแกนเอาท่านผู้ชม เป็นสมาชิกนะต้องต้องขี่ได้ท่านผู้ชมนี่จักรยาน สแกนเอาโอ้โหสวยงามท่านผู้ชม โอ้โหมันมีแบบนี้ติท่านผู้ชมเมืองไทย เฮ็ดจังซี่เลยบ่ท่านผู้ชม เงืดลายโอ้โหสวยงาม ไปท่านผู้ชมเดินหน้าต่อ ท่านผู้ชมเลย สุดยอดอีหลี ถนนหนทางของเมืองไทยท่านผู้ชม โอ้โห บ่ว่าแต่ ทางใดท่านผู้ชม ถนนหนทางดีไปเบิดท่านผู้ชมเลย ริมถนน ปลูกต้นไม้ประดับประดา อย่างสวยงาม ท่านผู้ชมเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆเมืองไทย ทำได้ทุกอย่างท่านผู้ชม นี่แหละประเทศที่เจริญประเทศที่ พัฒนาประเทศที่ อ่า มั่งมี เจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะท่านผู้ชม โอ้ย สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมเลย โอ้โห มาท่องสิพาท่านผู้ชมมามาเดินชมเบิ่งถนนหนทางของเมืองไทยท่านผู้ชม เพราะว่าไปตามอ่า สถานี บี ที เอส เนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย เป็นถนนราชดำรินะท่านผู้ชมสิมุ่งหน้าไปทางอ่า ผู้และท่านผู้ชม ไปทางลุมพินี ไปทางศาลาแดงผู้แหละท่านผู้ชม สิลองย่างสิลองเดินเบิ่งท่านผู้ชมเอ้ย ชมเบิ่งบรรยากาศ ตอนกลางวัน ชมวิวชมบรรยากาศในเมือง ในกรุงเทพเมืองใหญ่ ว่าบรรยากาศมันสิดีขนาดไหน โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย มองนี่ก็จะเป็นอ่า สะพานลอยท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองสีขึ้นสะพานลอยจักหน่อยนะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่มุมสูง โอ้ท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆเมืองไทย คน หลังนี่ท่านผู้ชมเอ้ยสวยงามขนาด ป๊าดโธ่ โอ้ท่านผู้ชม อันนี้บ่แม่นเขาเจ้าทาสีบ่แม่นนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นอิฐมอนนะท่านผู้ชม สวยงาม โอ้โหเขาเจ้าเฮ็ดได้จังใดท่านผู้ชม บ่ได้ตกบ่ได้แต่งบ่ได้ทาสีท่านผู้ชม สวยงามอลังการขนาด เดี๋ยวพาไปชมเบื้องด้านนั้นนะท่านผู้ชม อีกเบื้องนั้นเป็นอย่างท่านผู้ชมเลย โอ้อันนี้อยู่ด้านบนท่านผู้ชมเอ้ย คุณนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามกอล์ฟท่านผู้ชมเอ้ย ว้าโธ่ กว้างใหญ่ไพศาลนี่ ท่านผู้ชมเอ้ย ตึกใหญ่ตึกสูงหรูหราอลังการมากๆท่านผู้ชม คุณนะ ความสวยงาม โอ้สุดยอดอีหลีท่านผู้ชมเอ้ย นี่ท่านผู้ชม เพราะว่ามุ่งหน้าไปนี่ก็จะเป็นอ่าศาลาแดงนะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่ต้องเวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากับฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญนะท่านผู้ชมก็กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็เวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ